มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กต.นำทีมคณะทูต สามสิบสาม ประเทศ ลงพื้นที่กันทรลักษ์ สำรวจบ้านเรือนของประชาชน หลังถูกเขมรโจมตียับ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการต่างประเทศรายงานว่า นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมด้วยคณะทูต และผู้แทนองค์กรระหว่างประเทศ รวมถึงสื่อมวลชนไทยและต่างประเทศลงพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อที่จะสำรวจบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชานะคะ ซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ทั้งนี้คณะได้รับฟังการรายงานเกี่ยวกับการดำเนินการให้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการ และภาคส่วนต่างๆ แก่ประชาชนผู้ประสบภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและฟื้นฟูความเสียหายในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ